เอาละครับ ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับรายการมวยปล้ำตามใจฉันครับ และในวันนี้ครับเป็นแมตช์การปล้ำไต่บันไดนะครับ Ladder Match ครับผมชิงกระเป๋า Money in the Bank ครับ และนี่ก็อยู่กันในศึก Money in the Bank อีกเช่นกันครับผม The Beast Brock Lesnar เจอกับ The Game Triple H ครับ เอาละครับ เปิดก่อนครับสำหรับทางด้านของ Brock Lesnar ครับเล่นงานใส่ The Game อย่าง Triple H ไป มาครับ คุกวงในครับ ขึ้นคอมแล้วก็จัดการทุบครับ นี่นะฮะ ต่อยเข้าไปครับ นี่อีกทีหนึ่งครับ ต้องซ้ำครับบล็อก จับเอา สาม เฮด ขึ้นมาครับ แล้วก็ยังไง เทคดาวลงมา โอ้โห หลังแอนนี่เจอเตะเสยครับ พยุงขึ้น clothesline เอาหมัดล้วนครับ หมัดล้วนๆครับ พยุงอีกรอบหนึ่ง ตุยท้องครับ แล้วก็เต็มตัวครับ นี่นะครับ เป็นไทโตะ back suplex ครับ หรือ backdrop นั่นเอง สามสองครับผม สำหรับบร็อกเลสเนอร์เนี่ยถือว่าสบายๆครับ นี่ยันครับ ยันครับ เหยียบย่ำกระทืบครับ ใส่ สาม เอช ถีบนี่ไม่โดนครับ นี่กระทืบ พยุงขึ้นมา headbutt หนึ่งที เตรียมตัวครั้งที่สามครับผม กระทืบ รวบมา รวบแล้วก็ยังไงครับ ยกแล้วฟาดเลยครับ gut whack suplex กระทืบ กระทืบ จับเอาขึ้นมา นี่แน่ไซโตะ back suplex พยายามอย่างดีครับ เจอแล้วครับ Suplex City ครับ ครั้งที่หนึ่งฮะ ครั้งที่สองครับผม แล้วก็ ครั้งที่สามครับ โดนอย่างเดียวครับ Triple H Backbreaker คนดูก็ตะโกนครับ Suplex City ครับ ไม่มีทีท่าว่าจะแก้เลยเนี่ยจับแบกแล้ว เอาแล้วครับ เตรียมตัวครับ ปิดฉาก เอฟ ไฟว์ ฮะ แมตช์นี้ครับ ไม่มีการจับกดหรือ Submission นะครับ จะตัดสินแพ้ชนะขึ้นอยู่กับว่าไต่บันไดแล้วไปเอากระเป๋าลงมาครับ ใครที่ได้กระเป๋าครับ ก็เป็นผู้ชนะไปในแมตช์นี้ฮะ Gut Whack Suplex ครับผม โอ้โห Triple H โดนอย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้แบบว่าสวนกลับเลยครับ The Game อีกแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเช็คดูก่อนเพื่อ ถูกแล้วนะครับ อันนี้คือถ้าอยู่ตรงเนี้ยคือผมไม่ได้เล่นนะฮะ ถ้ามันไปอยู่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย แสดงว่าผมกำลังบังคับอยู่นะครับ แต่อันนี้คือผมไม่ได้ทำนะฮะ โอเคครับ อันนี้เป็นที่ Triple H เองนะครับ ที่ไม่ยอมสู้ <laughs> ก็ตกใจนึกว่าทำไมแบบว่าไม่ขัดขืนเลยนะ นึกว่าตัวเองบังคับอยู่ก็ไม่ใช่นะครับ บล็อกเลสเนอร์นี่เล่นงานต่อเนื่องครับ จับมา ซ้ำอีกแล้ว โอ้ คานครับ คานนี่พยุงขึ้นมา ไหวไหมครับ สามเฮด จับต่อเนื่องเลยเด้งเชือกแล้วก็ power slam ครับ เป็น snap power slam นะเมื่อกี้ แทงเข่าครับ กระทืบเข้าที่หัวใจกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ทุบหลัง ไม่ยอมปีนครับบล็อกเลสเนอร์ ไม่สนใจครับเรื่องกระโปรงกระเป๋าครับขอให้ได้กระทืบ สามเฮดก็ดีใจแล้วครับแค่นี้แหละ ปัจจุบันสำหรับบล็อกเลสเนอร์นี่ก็ออกไปแล้วนะครับ ออกจากสมาคมไปแล้วครับ ส่วน สาม เฮด หรือ Triple H นี่ก็เป็น ซี อี โอ ครับของ เอ็น เอ็กซ์ ที ครับ มาครับ เตรียมตัวครับใส่ซูเปอร์ครับ super suplex ครับ หรือ superplex นั่นเองแหมเอายังไงดี อีกแล้วครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของบล็อกเลสเนอร์เนี่ยบอกเลยว่ามีความสุขครับแมตช์นี้ เห็นบล็อกเลสเนอร์เนี่ยคือปล่อยของอย่างเดียวเลยครับ Suplex City ครับสามดอกรวดครับ Triple H ทำไมไม่ยอมทำไมไม่ยอมแก้ครับหนีอย่างเดียว แหม เอาละครับลงไปอยู่ข้างล่างแล้วฮะ เอาบ้างครับผมนะฮะรอจังหวะนี้นี่เองครับ Triple H เอาละครับเริ่มหยิบมาแล้วครับบันไดครับ เอาบล็อกเลสเนอร์บอก มัวแต่สนบันไดเหรอฮะ จับยกฟาดซะเลยครับ ไปขึ้นไป ได้ครับเดี๋ยวบล็อกจัดให้ครับนี่ไถบันไดออกก่อนมา ขอเล่นคนก่อนครับ แบกมา Backbreaker แล้วก็ Backbreaker กระทืบครับ เอาละครับเจ้าหัวแตกเลือดออกไหมครับมาดูกัน ศอกนี่ไงแตกแล้วครับผมพูดไม่ทันขาดคำครับ แอนตาซินครับจ่ายหนึ่งเข็มครับ มาแล้วแบกครับ ไม่น่ารอดครับเตรียมตัวครับ เอฟ ไฟ เอาละบล็อกเลสเนอร์บอกขอบใจที่เอาขึ้นมาให้จะได้ไม่ต้องเสียแรงลงไปเอา นะ จัดการแล้วเตรียมตัวครับไต่บันไดครับ ได้เวลาครับดึงกระเป๋าลงมาครับ จะกลายเป็น Mister Money in the Bank ครับ เอาแล้วครับเหมือนว่าจะง่ายครับตอนนี้ กำลังสอดใส่อยู่ครับแต่เดี๋ยวก่อนครับมาแล้วครับนี่เชิญชิงต่อยก่อนหัวโขไปครับกับบันได เอาเจอผักล่วงครับ ปีนต่อก็ไม่ต้องสนใจครับมาแค่นี้แหละครับ Triple H ตอนนี้กำลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่ครับเสียบเข้าร่องครับหมุนวงอยู่ครับบล็อกเลสเนอร์ ว่ายังไงครับจังหวะนี้กดไปได้สามรอบแล้วครับ ต้องเอาให้เต็มวงครับเต็มวงนี่โอ้โหได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับเหลืออีกสี่ครับ เหมือน Triple H จะไม่ยอมครับหัวแตกแล้วไงครับใจสู้ครับค่อยๆขึ้นมาเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันไต่มาเออแม่มันจะได้มีอะไรน่าสนใจแต่ก็โดนต่อยครับมาทำไมล่ะทีนี้ นี่เลยโขกเลย เอาแล้ว ลวงโอ้โห โอ้โหแมตช์นี้ครับดูก็รู้เลยใครจะชนะครับ เกมไม่พลิกแน่นอนครับโอ้โหดูจากจังหวะนี้ครับ และแล้วครับ ตามคาดไว้เลยครับผู้ชนะครับ บล็อกเลสเนอร์ครับกลายเป็น Mister Money in the Bank ครับ